นี่ฮาวชูสวัสดีค่ะวันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอวงดนตรีสากลในหัวข้อเรื่องวง Orchestra สมาชิกในกลุ่มนะครับมีดังนี้ค่ะหนึ่งนางสาวณัฐอรมันสาเลขที่สิบสี่สองนางสาวชัญญานุชเลิศพรภักดีวงศ์เลขที่สิบเจ็ดสามนางสาวอมรรัตน์ศักดิ์วิโรจน์เลขที่ยี่สิบเก้าและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คนสวยของกลุ่มนางสาวพอพิลินปกุลการประทีปเลขที่สามสิบหกค่ะ
Welcome to Orchestra.
What is Orchestra? Orchestra คืออะไร วง Orchestra หรือดุริยางค์สากล เป็นวงเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีหลายประเภท เช่น เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง และเครื่องตี โดยมีการจัดวงเป็นแบบต่างๆ เช่น วง Chamber Orchestra ที่เน้นเครื่องสาย และวง Symphony Orchestra ที่มีเครื่องดนตรีครบทุกประเภท
ลักษณะสำคัญของวง Orchestra หนึ่ง ขนาด วง Orchestra มีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็ก สี่สิบถึงหกสิบ คน ขนาดกลาง หกสิบถึงแปดสิบ คน จนถึงขนาดใหญ่ แปดสิบ คนขึ้นไป สอง เครื่องดนตรี ประกอบด้วยเครื่องดนตรีหลัก สี่ กลุ่ม ได้แก่ เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง และเครื่องตี สาม ลักษณะการบรรเลง วง Orchestra ใช้บรรเลงเพลงหลากหลายประเภท เช่น ซิมโฟนี คอนแชร์โต อุปรากร และเพลงประกอบการแสดง สี่ วิวัฒนาการ วง Orchestra มีการพัฒนามาตั้งแต่ยุคบาโรกจนถึงยุคปัจจุบัน โดยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและขนาดให้เหมาะสมกับยุคสมัยและแนวเพลงที่ใช้ในการบรรเลง
ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับประเภทของวง Orchestra กันดีกว่าค่ะ วง Chamber Orchestra เนี่ยประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเป็นหลักค่ะ เช่น ไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส สอง วง Symphony Orchestra ประกอบด้วยเครื่องดนตรีครบทุกประเภทเลยค่ะ และ สาม วง Orchestra ประกอบการแสดง จะใช้บรรเลงเพลงประกอบการแสดงโอเปร่าและละครค่ะ
การจัดตำแหน่งที่นั่งในวง Orchestra ดังภาพ คือ เครื่องสายอยู่ด้านหน้า เครื่องลมไม้และทองเหลืองอยู่ตรงกลางถึงด้านหลัง และเครื่องตีอยู่หลังสุด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ